รวมทุกข่าวการซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 ต้องที่นี่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2026 แอสตันวิลล่าล็อกเป้าล่าลายเซ็นเดวิดโมเลอร์โวฟเสริมแกร่งแนวรับ แหล่งข่าวเปิดเผยกับฟุตบอลอินไซเดอร์ว่าสโมสรแอสตันวิลล่าได้กระโดดร่วมวงในการล่าตัวเดวิดโมเลอร์โวฟกองหลังของวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สมาร่วมทีมก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมจะเปิดฉากขึ้น อูไนเอเมรี่กุนซือของทัพสิงห์ผงาดกำลังมองหาแบ็กซ้ายรายใหม่เข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับอนาคตในระยะยาวของลูคัส ดีนซึ่งจะมีอายุครบ 33 ปีในเดือนกรกฎาคมหน้าแม้ว่าดีนจะเพิ่งจะลงปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นวิลล่าพาร์คเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อขยายสัญญาไปจนถึงปี 2028 แต่ยักษ์ใหญ่ย่านมิดแลนด์ได้วางแผนการเสริมความแข็งแกร่งตำแหน่งนี้โดยมีชื่อของโวฟเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆสำหรับดาวเตะวัย 23 ปีเพิ่งย้ายมาร่วมทีมหมาป่าในช่วงซัมเมอร์ด้วยสัญญาระยะยาวถึงปี 2030 แต่ด้วยผลงานในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ย่ำแย่ของต้นสังกัดทำให้มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจย้ายทีมซึ่งทำให้หลายสโมสรเริ่มตื่นตัวกับสถานการณ์นี้ ก่อนหน้านี้ฟุตบอลอินไซเดอร์เปิดเผยข้อมูล exclusive ว่าไบรตันกำลังวางแผนคว้าตัวโวฟเช่นกันโดยคาดว่านักเตะพร้อมจะย้ายทีมหากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สต้องตกชั้นเป็นที่คาดการณ์กันว่าหมาป่าจะต้องสูญเสียนักเตะตัวหลักหลายรายหากไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในการอยู่รอดได้เนื่องจากสถานการณ์ตกชั้นแทบจะการันตีแล้วทั้งที่ผ่านการแข่งขันไปไม่ถึงครึ่งฤดูกาลโดยโวฟได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกลำดับแรกๆในทีมของเอ็ดเวิร์ดอย่างรวดเร็วโดยได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครบทั้ง 6 เกมในศึกพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่กุนซือรายนี้เข้ามารับตำแหน่งแต่ว่าการที่แอสตันวิลล่าก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งในการแย่งลายเซ็นเชื่อกันว่าฟูลแบ็กรายนี้พร้อมจะคว้าโอกาสย้ายออกจากทีมหนีตายเพื่อไปเล่นฟุตบอลยุโรปกับทัพสิงห์ผงาดอย่างแน่นอน แหล่งข่าวเผยเชลซีล็อกเป้าวันคิดกรีซสานตำนานที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีเตรียมเบนเข็มกลับมาล่าตัวดาวรุ่งพรสวรรค์ระดับท็อปของวงการอีกครั้งโดยแหล่งข่าวระบุว่าพวกเขากำลังวางแผนที่จะปาดหน้าคู่แข่งทั่วยุโรปเพื่อคว้าตัวดาวเตะอนาคตไกลชาวกรีซมาร่วมทัพในปี 2026 บลูโคลกลุ่มสโมสรเจ้าของเชลซีถือเป็นหนึ่งในองค์กรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุโรปด้านการสรรหานักเตะเยาวชนโดยเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นเอสเตวาลแข้งแซมบ้าก็ได้ตบเท้าเข้ามาสมทบแกนหลักอย่างโมเสสไกเซโด และเอนโซ เฟอร์นันเดสที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าเครือข่ายแมวมองของพวกเขาจะครอบคลุมทั่วโลก แต่จุดที่เชลซีให้ความสนใจเป็นพิเศษคือยุโรป โดยเฉพาะในเบลเยียม ในอดีตเควินเดบรอยและติโบกุกตัวสต่างถูกดึงตัวมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ตั้งแต่อายุยังน้อย และทั้งคู่ต่างย้ายมาจากสโมสรเก๊งทำให้ตอนนี้เชลซีกำลังจับจ้องไปที่สโมสรแห่งเมืองลิมเบิร์กอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายอยู่ที่คอนสแตนตินอส คาเลสซาส ดาวรุ่งวัย 18 ปี ก่อนหน้านี้คาเลสซาสเคยตกเป็นข่าวกับเอฟเวอร์ตันและลิเวอร์พูลและปัจจุบันก็อยู่ในเรดาร์ของสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรป ซึ่งทางทีมทอล์กเปิดเผยว่าเขาได้ก้าวขึ้นมาอยู่ในความสนใจของเชลซีและบูโคอย่างจริงจังในฤดูกาลนี้ แข้งวัยรุ่นรายนี้ยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมชุดใหญ่มาแล้ว 18 เดือน และเชื่อกันว่าในปี 2026 น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะย้ายออกจากทีมเก๊ง แม้ว่าอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลจะคอยจับตามองเขาอย่างใกล้ชิดมาตลอดทั้งปี แต่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเชลซีเริ่มให้ความสนใจพัฒนาการของเขามากขึ้นเรื่อยๆ แม้สิงห์บลูส์จะมีแนวรุกอยู่เต็มทีม แต่สิ่งนั้นไม่ได้สามารถหยุดยั้งพวกเขาจากการเฟ้นหาผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก และพร้อมจะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตัวมาร่วมทีม แน่นอนว่าการแย่งชิงตัวคาเลซาสจะต้องดุเดือด เมื่อทั้งบาเยิร์นและปารีสแซงต์แชร์กแมงต่างก็จ้องอยู่เช่นกัน แต่ทางเชลซีได้แสดงเจตจำนงชัดเจน ไปยังทีมงานของนักเตะแล้วว่า พวกเขาต้องการให้บทบาทในอาชีพการค้าแข้งของเขาเกิดขึ้นที่ลอนดอนตะวันตก เนื้อหอมฟุ้งเชลซีแมนยูลิเวอร์พูลเปิดศึกแย่งตัวอายุบบูอัดดีเพชรเม็ดงามแห่งลิว อายุบบูอัดดีกองกลางดาวรุ่งพุ่งแรงของลิวได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงส่งท้ายปี 2025 แหล่งข่าววงในเปิดเผยกับคอร์ตออฟไซด์ว่าไม่ใช่แค่เชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้น แต่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปแทบทุกทีม ต่างกำลังรอคิวเข้าแย่งตัวมิดฟิลด์รายนี้ ซึ่งถูกยกให้เป็นนักเตะพรสวรรค์ระดับปรากฏการณ์บัวดีถูกมองเป็นจิ๊กซอว์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมของรูเบน อาโมริม โดยทัพปีศาจแดงอาจตัดสินใจขยับตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากทีมแมวมองได้ติดตามฟอร์มของเขามานานหลายเดือนแล้ว และมองว่าเขาคือกุญแจสำคัญที่จะเข้ามาแทนที่ยุคหลังของกาเซมิโร่ด้านเชลซียังคงยึดมั่นในการล่าตัวดาวรุ่งไม่เปลี่ยนแปลง ทัพสิงห์บลูส์อาจจะไปเคาะประตูบ้านลิวในเดือนมกราคมนี้ด้วยข้อเสนอ 45-50 ล้านยูโร โดยแผนของพวกเขาคือการซื้อขาดและปล่อยยืมให้กับสตราบูร์กทีมพันธมิตรเอาไปใช้งาน เพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไปขณะเดียวกันอาร์เซนอลก็แสดงความสนใจเช่นกัน เป็นที่ทราบกันดีว่ามิเกล อาร์เตต้าชื่นชอบนักเตะที่มีเทคนิคสูงเป็นทุนเดิม ซึ่งทัพปืนใหญ่ได้เริ่มเปิดฉากการเจรจาเบื้องต้นกับทีมงานของนักเตะแล้ว เพื่อปูทางสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ ส่วนลิเวอร์พูลกำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยพวกเขามองว่าบัวดีคือนักเตะหลักที่จะได้ใช้งานระยะยาวถึง 10 ปีข้างหน้า ในฝั่งยุโรปเปแอสเชมุ่งมั่นจะไม่ยอมปล่อยให้เพชรเม็ดงามของฝรั่งเศสหลุดมือ โดยพยายามใช้ความสัมพันธ์ทางครอบครัว และประสบการณ์ในลีกเอิงเป็นจุดขายเพื่อดึงตัวเขาไปสู่ปารีส ส่วนเรอัลมาดริดชื่อของบูอัดดีอยู่ในลำดับต้นๆของรายงานแมวมอง โดยทัพราชาชุดขาวต้องการดึงตัวเขาไปผนึกกำลังกับเอดูอาโดกามาวินกาและออเรเลียงชูอาเมนีเพื่อสร้างแกนหลักที่น้ำหอมในถิ่นเบนาเบล โดยลิวเดินเกมอย่างชันฉลาดด้วยการขยายสัญญาบูอัดดีออกไปจนถึงปี 2029 เมื่อเร็วๆนี้ทำให้พวกเขาถือไพ่เหนือกว่าในการเจรจาอย่างมาก โดยสโมสรดังจากฝรั่งเศสคาดหวังค่าตัวขั้นต่ำที่ 60 ล้านยูโรสำหรับมิดฟิลด์อัจฉริยะรายนี้ ลิเวอร์พูลตาลุกแหล่งข่าวเผยบาสโตนี่พร้อมเปิดกว้างย้ายทีมปี 2026 ส่อแววตัวแทนระยะยาวฟานได ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีมีลุ้นบิ๊กดีลเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อแหล่งข่าวเปิดเผยว่าอเลสซานโดร บาสโตนีประกันหลังตัวท็อปที่ถูกมองว่าเป็นทายาทในฝันของเฟอร์จิล ฟานไดพร้อมที่จะเปลี่ยนท่าทีเพื่อพิจารณาเรื่องการย้ายออกจากต้นสังกัดเดิมท่ามกลางคู่แข่งระดับบิ๊กอีก 2 ทีมในพรีเมียร์ลีกที่จ้องตาเป็นมันเช่นกันทัพหงแดงเคยทุ่มเงิน 75 ล้านปอนด์หรือราว 85 ล้านยูโรให้กับเซาแธมป์ตันเพื่อคว้าตัวฟานไดซึ่งเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ณเวลานั้นและดีลดังกล่าวก็คุ้มทุกบาททุกสตางค์เมื่อดาวเตะในวัย 34 ปีก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ฮาฟที่ดีที่สุดในโลกขณะที่ตอนนี้เป้าหมายคือบาสโตนี่ด้วยแผนการหาตัวแทนที่เริ่มดำเนินการไปแล้วแหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลได้รับสัญญาณบวกถึงความเป็นไปได้ที่เพิ่มขึ้นว่าอเลสซานโดร บาสโตนี่กองหลังซุปเปอร์สตาร์ของอินเตอร์มิลานอาจเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมในปี 2026 โดยบาสโตนี่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกและกำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรดาวเตะวัย 26 ปีมีสัญญาอยู่กับทีมจนถึงปี 2028 และแม้จะมีรายงานว่าเขามีความสุขดีในถิ่นซานซิโร่แต่บรรดาตัวแทนได้เริ่มติดต่อหาหลายสโมสรโดยมีความเชื่อว่าประกันหลังดีกรีทีมชาติอิตาลี 41 นัดรายนี้กำลังมองหาลู่ทางย้ายทีมในอนาคตอันใกล้แหล่งข่าววงในเปิดเผยกับทีมทอล์กว่าอเลสซานโดรมีความสุขดีที่อินเตอร์และในอิตาลีแต่ด้วยวัย 26 ปีมีความเชื่อว่าเขาอาจจะอยากลองหาความท้าทายใหม่ในต่างแดนเขาอยู่ในจุดสูงสุดของอาชีพและมีไม่กี่คนในโลกจะเทียบชั้นเขาได้ในขณะนี้ปี 2026 จะเป็นปีที่สำคัญมากสำหรับเขามีการยืนยันว่าเฉพาะสโมสรระดับท็อปของโลกเท่านั้นที่จะได้รับแจ้งถึงสถานการณ์ของบาสโตนี่โดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังมีคู่แข่งร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีรวมอยู่ด้วยไม่เพียงเท่านั้นอดีตกองหลังของอาตาลันตารายนี้ยังเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจลูกหนังยุโรปอย่างเรอัลมาดริด บาร์เซโลนา บาเยิร์นมิวนิกและแปแอสเชซึ่งต่างเกาะติดสถานการณ์ในศึกชิงตัวครั้งนี้อย่างใกล้ชิดสำหรับบาสโตนี่ลงเล่นกับอินเตอร์ไปแล้ว 278 นัดนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2019 เขาพาทีมเข้าชิงฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 2 ครั้งและคว้าแชมป์เมเจอร์ลีก 7 รายการรวมถึงแชมป์เกาโชซิลาอิตาลีในฤดูกาล 2022-2021 และ 2023-2024 อีกทั้งยังเป็นขุนพลทีมชาติอิตาลีชุดแชมป์ยูโร 2020 อีกด้วย อย่างไรก็ตามดีลนี้จะไม่เกิดขึ้นในราคาที่ถูกๆอย่างแน่นอน โดยอินเตอร์มิลานประเมินค่าตัวสินทรัพย์ล้ำค่ารายนี้ไว้ที่ประมาณ 75 ล้านยูโร หรือราว 66 ล้านปอนด์ บาเยิร์นทุ่ม 50 ล้านยูโรล่าลายเซ็นบรูโน่ แฟร์นันด์สบัญชาการแดนกลางบรูโน่ แฟร์นันด์สกัปตันทีมจอมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นเป้าหมายสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกสำหรับการสู้ศึกในฤดูกาลหน้า อนาคตของบรูโน่กลับมาเป็นศูนย์กลางความสนใจอีกครั้งในตลาดซื้อขายนักเตะยุโรป โดยมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสซึ่งเป็นกัปตันทีมและหัวใจสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกำลังใช้ช่วงเวลาเดือนสุดท้ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจากต้องแบกรับภาระอันหนักอึ้งมาหลายฤดูกาลในโปรเจกต์ที่ขาดความสม่ำเสมอ ในวัย 31 ปีของดาวเตะฝอยทองกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในอาชีพการค้าแข้งด้วยความเป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงบรรยากาศและกระโดดเข้าร่วมโปรเจกต์กีฬาที่มีความมั่นคงและมีความทะเยอทะยานมากกว่าเดิม ชื่อของบรูโน่อยู่ในโผของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมาเป็นเวลานานแล้วสโมสรดังแห่งแคว้นบาวาเรียได้ติดตามพัฒนาการของเขาอย่างใกล้ชิดและหลังจากการวิเคราะห์ภายในมาหลายเดือนพวกเขาดูเหมือนจะตัดสินใจแล้วที่จะเดินหน้าคว้าตัวมาร่วมทีมสื่อในเยอรมันรายงานถึงข้อเสนอที่ค่าตัวราว 50 ล้านยูโรซึ่งถือว่าจำนวนสูงพอสมควรเมื่อเทียบกับอายุของนักเตะแต่ทางบาเยิร์นมองว่าคุ้มค่าเมื่อแลกกับฟอร์มการเล่นความเป็นผู้นำและประสบการณ์ในระดับสูงเส้นทางของบรูโน่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเต็มไปด้วยความเข้มข้นและความคาดหวังสูงนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเขาได้กลายเป็นแกนหลักที่รับผิดชอบทั้งการสร้างสรรค์เกมการทำประตูและการเป็นผู้นำในห้องแต่งตัวท่ามกลางฟอร์มการเล่นที่ขึ้นขึ้นลงลงของทีมเขาเป็นหนึ่งในนักเตะเพียงไม่กี่คนที่สามารถประคองระดับการแข่งขันของทีมไว้ได้แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดอย่างไรก็ตามการเป็นเดอะแบกอย่างต่อเนื่องได้สร้างความเหนื่อยล้าอย่างเห็นได้ชัดแมนยูไนเต็ดไม่สามารถสร้างทีมที่แข็งแกร่งรอบตัวของบรูโน่ได้และการขาดแคลนถ้วยรางวัลใหญ่เริ่มส่งผลกระทบแม้บรูโน่จะยังเป็นตัวตัดสินเกมแต่ภาษากายและบทสัมภาษณ์บางอย่างเริ่มเผยให้เห็นถึงความเหนื่อยหน่ายที่ต้องแบกรับทีมไว้เสมอในวัย 31 ปีเขาตระหนักดีว่าตนเองกำลังอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของจุดพีคในอาชีพการค้าแข้งการเปลี่ยนทีมไม่ใช่การหนีปัญหาแต่เป็นกลยุทธ์เพื่อเพิ่มโอกาสในการลุ้นแชมป์รายการใหญ่และบริบทนี้ข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกจึงเป็นโอกาสที่ยากจะปฏิเสธในเยอรมนีมองว่าบรูโน่จะเข้ากับโมเดลการเล่นของเสือใต้ได้อย่างสมบูรณ์แบบความสามารถในการเล่นระหว่างลายความแม่นยำในการจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายและความอันตรายจากลูกยิงไกลจะช่วยแก้ปัญหาให้กับทีมได้ทันทีนอกจากนี้ประสบการณ์ในเวทียุโรปของเขายังเป็นปัจจัยชี้ขาดสำหรับสโมสรที่หวังจะไปให้ไกลในแชมเปี้ยนส์ลีกเสมอค่าตัว 50 ล้านยูโรเป็นข่าวสะท้อนถึงความจริงจังในดีลนี้สำหรับบาเยิร์นมิวนิกการลงทุนเม็ดเงินระดับนี้กับนักเตะที่ใช้งานได้ทันทีและมีความเป็นผู้นำที่พิสูจน์แล้วถือเป็นการเดิมพันที่รับได้โดยเฉพาะหากเป้าหมายคือการกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในยุโรป หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม